สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็อยู่กันที่พันทิพย์งามวงมานนะคะ ทุกคนอยู่ที่ตลาดนัดติดแอร์ชั้นแปดนะคะ วันนี้เนี่ยเรานะคะมีงบ
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยเราจะได้อะไรกลับไปบ้าง
ค่ะ
อันนี้รวมแม่ด้วยปะเนี่ย
ก็คือ เอ๊ะ ไม่รู้อ่ะ
นั่นอยู่คนเดียว
<laughs>
เดี๋ยวแม่โอนตังค์ให้
โอเค
อืมก็คือที่นี่นะคะ ก็จะมีเป็นเสื้อผ้าของใช้นะคะ ทุกคนมีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองเลยเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะได้อะไรบ้าง
ได้
พ่อเหรอพันหนึ่งอ่ะ
เอ้ยพันห้าไหม
เอ
พัน
อเปลี่ยนพันห้าดูแม่
พันห้าดีกว่า
ไม่แม่เขาจะเก็บห้าร้อยไปซื้อทุเรียนไง
เฮ้ยพันห้าเลขสวย
อ่าให้พันห้าเดี๋ยวพ่อให้พันห้างบพันห้าทุกคน อ่าเปย์ลูกอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะ
จริงๆที่เนี่ยพันห้าถ้าซื้อดีได้ของเยอะมาก แต่ถ้าซื้อไม่ดีก็ได้สองอย่างสามอย่าง
ใช่ อืมถูกต้องจาก
อืม
เดี๋ยวมาตามดูกัน
ประสบการณ์ที่เราเคยมามันสองครั้งได้ไหมสองสามครั้งก็ถือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่น่าใจดีโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคน
อา อืม ต่อราคากันได้
ใช่ไปค่ะตอนนี้เรายืนบังทางเขาอยู่ไป
ใช่แล้ว ไปทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะบอกว่าที่นี่นะครับ มีความหลากหลายมากนะ แทบจะมีทุกอย่างกันแหละ เออ ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ ของกินของใช้เสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย
โอนให้เรียบร้อย
เท่าไหร่
พันห้าไง
อุ้ย ขยับงบเป็นพันห้า
โอ้ยหนูว่าเราต้องซื้อกระเป๋าไปใส่เสื้อผ้ากลับไหม <laughs> กระเป๋าเดินทางซื้อกลับเลย
<laughs> อ่ะไปทุกคน ของกินก็มีนะครับน้องฟิล
ใช่แต่ว่าเราจะเอาเสื้อผ้าดีกว่า
ใช่เหรอคะ
เฮ้ยเห็นพวงกุญแจพวงแจลงรถเห็นแล้วมันเทสไปดูกันทุกคน
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ไปดู <laughs> ไปดูของเล่นกัน
<laughs> อะไรก่อน งบ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
มีของลงของเล่นด้วยน่ารัก
ไหนคะ
พวงกุญแจพวงกุญแจน่ะ
เดี๋ยวนี้ทำไมเขามาฮิตแนวนี้อ่ะฟิล
ไม่หนูอยากได้เองเฉยๆไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวเราเดินมาจากฝั่งนู้นดีกว่า
ไม่เกี่ยวกับเทรนเหรอ ตรงไหนคะ
ฝั่งนู้นแล้วก็เดินออกมาก็ได้
โอ้มีร้านน้ำหอมด้วย
ใช่
จัดสวยอยู่นะ ของเยอะนะ
ถูกต้องคือน้องฟิวเล็งเสื้อเหมือนแบบพวกเสื้อฝั่งนู้นไหมพวกเขาเรียกอะไรเสื้อบอลเหรอเสื้อเนื้อผ้ากีฬาฝั่งนู้นอะ
ไหน อ่ะไปดูค่ะ
มือหนึ่งป้ายห้อยเนี่ยนะเขาสามร้อยเก้าสิบ
เอ้ย ปกติเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบเขาบอก
ไม่รู้เหมือนกัน ประมาณ
นี่เลย อ่ะน้องฟิลเลือกค่ะ ชอบ
ใส่อยู่บงอยู่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าใส่กับสามส่วนก็เท่นะทุกคน
เนี่ยนะ
ปกติเขาใส่กับกางเกงสามส่วนกัน
นี่เขานี่เขาแต่งตัวอะไรก่อนวันนี้
ก็ชอบ
อ๋อโอเค เอาที่สบายใจ
มาดูเอาที่สบายใจ
<laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนอะแม่ มันไม่เข้ากันสักอย่างเลยอะเสื้อกางเกงรองเท้า อ่ะมาลองดูค่ะ
ริเวอร์พูลแต่จริงๆหนูหนูหนูเชียร์แมนยูนะ
ใช่เหรอ ก็ได้นะ
ไม่แต่จริงๆหนูชอบตัวนี้นะ
ตัวไหนคะ
อันนี้ อกประมาณสี่สี่สี่ห้าใหญ่ๆถูกต้องมาก
ขอดูหน่อยค่ะ
แล้วคือมันสามร้อยเก้าสิบทุกคนนี่จริงๆเขาใส่เขาชอบใส่กับสามส่วนกัน
อ่าฮะ ใช่เหรอ
มันเป็นเทส
อ่ะขอดูหน่อย
เทสดาวติ๊กตักเขาใส่กันอย่างนี้
นี่นะคะ
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวให้น้องฟิวเขาเลือกเอานะครับ
ใช่หรือว่าเราอาจจะได้ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้แหละตัวที่ถือเนี่ย
เชียร์แมนยูแต่ซื้อเสื้อลิเวอร์พูลเอ๊ะยังไงวะ
ใช่ลิเวอร์พูลใช่ใช่ใช่ใส่หา TikTok เป็นเทรนไง
พี่พี่เขาบอกอะไรก่อน
นี่ไง
<laughs> นี่อะไรก่อน แมนยู
อืม
อ่าคิดคิดคิด
ไม่เอาเราจะเอาตัวนี้ทุกคน
อ่ะเอาที่ชอบ
มาใส่อ่ะดูดูดูใส่แล้ว test ไหมแล้วใส่กับเกงสามส่วน
อ่ะได้ค่ะ
ถูกต้องมากทุกคนโดนเลยร้านแรก
บอกเขาด้วยนะว่าซื้อลิเวอร์พูลแต่ชอบแมนยู
ใช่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 ซื้อเป็นเทรน
<laughs>
โอนนะคะ สแกนเลยครับ สแกนค่ะ
อ่ะโอเคสามร้อยเก้าสิบใช่ไหมฮะ
นี่แต่ฝั่งนู้นก็มีนะไปดูสีชมพูดำอ่ะสวยมาก
ไหนฮะ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยใช่ใช่ใช่สีมันแบ๊วดิ
อืม
นี่ทีมอะไรก่อน
ไม่รู้อ่ะ
อืม
โอนเกาะ
เมสซี่ด้วยโอ้โหแม่เป็นไงสวยๆนะ
อืม
เสื้อเยอะนะทุกคน นี่อาร์เซนอลนะครับ โอ้โห
ถูกใจแล้วคืออันเนี้ยมันอกใหญ่นะทุกคนตัวใหญ่อยู่
อืม
สวยมากนะตัวเนี้ย โอ้โหสวยจริงทุกคน
เดี๋ยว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 สวยมากนะตัวเนี้ย
แค่พูด <laughs> อ่ามาน้องฟิวได้มาแล้วใช่ไหมฮะ
ครบแล้วนะคะทุกคน ใช่แล้วร้านแรกเดินไปสามร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบบาท
เราจะให้งบพันอย่างนี้หมดเลยนะเมื่อกี้
โอ้ยเป็นเรื่องเลย
อืมอ่าไปเดี๋ยวเดินดูกันต่อจะดูอะไรต่อฮะ
ไปดูข้างหน้านะคะแต่จริงๆอะถ้าใครแบบเอ้ยชอบตามร้านเนี้ยตัวละสี่สิบบาท
อืมอันเนี้ยทุกแทบจะทุกราวเลยนะทุก คนสี่สิบบาท
polka dot polka dot พ่อ จุดจุดจุด
เออเนี่ยสี่สิบบาทเองนะ
นกกระจุด
หลายจุดไม่ได้เลยนะ
ตัวละสี่สิบแม่ถูกด้วย
จุดเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไม่ได้
อ่ะ ไม่ได้
อ้าวใส่ไม่ได้
<laughs>
ใส่ไม่ได้ช่วงเนี้ย
ติด
ติดเพราะไม่ใช่ผ้ายืด
อืม
ใช่อุ้ยทุกคนตัวนี้
ราคาถูกนะแม่ตัวละสี่สิบบาทนะทุกคน
สองแบงค์เขียว
เนี่ยทุกราวเลยนะสี่สิบบาททุกตัวนะครับเขาบอก
เงียบ
นี่
เงียบ
หลายจุดนะครับ
ใช่ถูกต้องมากลายจุดชอบชอบชอบ
อืม
นี่มาหาดูได้นะทุกคน
ถ้าเลือกดีๆอะไรเงี้ยตอนเขาแบบตั้งใหม่ๆอ่ะอาจจะได้ของเด็ดไป
อ่านี่ก็หลายจุดค่ะ
อุ้ยตัวนี้น่ารักนะ นี่ก็ลายจุดนี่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 หนูชอบหนูเห็นตัวนี้
มีเยอะมากเลยใช่ไหมลูก
แอบเล็งแล้วมันดูน่ารักนะ
นี่
เป็น feel เหมือนใส่ไปคาเฟ่อะไรเงี้ย
เนี่ยนะ
ใช่น่ารักกรุบกริบกรุบกริบ แล้วสี่สิบบาทอะทุกคน
อือฮึถูกมาก
ใช่แล้วคือข้างในมันจะมีอีกเต็มเลยนะทุกคนมีหลายเหล่า
เดินไปริมไหนครับฝั่งโน้นก็มี
ฝั่งนู้นค่ะเดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นก่อนแล้วค่อยเดินไล่มาอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าไป ได้ฮะ น้องฟิลบอกว่าเดี๋ยวจะมาดูฝั่งนี้นะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เฮ้ยที่นี่เสื้อผ้าเยอะนะ เยอะนะฟิลเนาะ
ใช่ คือจริงๆน้องฟิวก็แอบอยากได้กางเกงเหมือนกัน อุ้ยอันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เออเนี่ยร้อยหนึ่งตัวละร้อยนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ
ร้อยหนึ่งได้สองตัวเลยนะ
อือฮึ
ตัวละห้าสิบบาททุกคน
ใช่ไหม
คุ้ม
เนี่ย
นี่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 
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ
ใช่ ไป ไปค่ะ ไปกันต่อ อันนี้หนึ่งร้อยเหมือนกันทุกคน
กางเกงนะ
นี่ก็โปโล อุ้ยเราเห็นอ c เซสซอรี่
ไหนฮะ
ฝั่งขวา
อ่าไปเดี๋ยวไปดูกัน
ว้าว
ไหนเจออะไรฮะ
มีหลายราคาห้าสิบบาทหนึ่งร้อยก็มีเนี่ยเนี่ย
นี่เหรอฮะ
ใส่เท่ๆอะไรอย่างงี้
พอสักเส้นไหม
เอ้ย
ไม่ฮะ
เดี๋ยวเราเดินดูก่อน มีหลายร้าน มีหลายร้าน เราพามาทัวร์ว่า เอ้ย มันมีนะอ c เซสซอรี่ก็มี
ใช่ครับ
มีหลายราคานะคะทุกคน ช่วงนี้ห้องน้องฟิวหนาวนะ ห้องใหม่นี่เสื้อแขนยาว
ไปมาเมื่อวานน่ะนะ
ใช่หนาวมาก ต้องซื้ออย่างนี้ไปใส่
สวยนะ
ใช่
นี่
คือแบบ โอ้โห น้องฟิวอยากแต่งตัวอย่างงี้มากที่แบบใส่เสื้อขนปุยๆกางเกงขายาวอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ยแต่ใส่ไปแบบตอนแดดร้อนๆอ่ะ
โรงเรียนนะ
พ่ออยากจะบอกนะ
ฮะ
ว่าเขาล้างแอร์ใหม่ เดี๋ยวนี้เขานอนใส่เสื้อแขนยาว
ใส่เสื้อกันหนาว
โอ้โห
หนาวมาก
ในห้องอะนะ
ใช่
นี่อันนี้เลยสี่ตัวร้อยสองตัวห้าสิบนะครับกางเกง
ตกตัวละห้าบาท
ตัวห้าสิบบาท
ใช่ค่ะน้องฟิล
มีเอวหนูไหมเนี่ยมาดูกันทุกคน ดูก่อนดูก่อน
อันนี้เหมาะกับคนเอวเล็ก
โอ้ ไม่น่าเหรอทุกคน เอ๊ะ ไม่น่าใส่ได้ทุกคนจะถูกมากเลยนะ
ใช่ค่ะอ่าไปเดี๋ยวเดินดวนต่อครับ
ต้องหาดีๆนะคะทุกคน
เจออะไรคะน้องฟิล
กางเกงห้าสิบบาท
เฮ้ย
ทั้งราว
น่ารักอันนี้จะเป็นเหมือนกระโปรงไหมแม่
ๆ ใช่ค่ะเนี่ยห้าสิบ
กางเกงด้วยกระโปรงด้วยใช่ไหมถูกนะห้าสิบบาทนะครับน้องฟิล
อืม
ใช่ เดี๋ยวจะไปดูข้างขวาอ๋อหนูนึกว่ามันเป็นกางเกงมันคือกระโปรงเหรอ
ใช่ค่ะ
เกงน่าจะอยู่ข้างในอะไรอย่างงี้
อือฮึเป็นไงบ้าง
ยังไม่โดน แต่คือราคามันดีมากเลยนะทุกคนห้าสิบบาทอ่ะ
แล้วเชื่อไหมว่าตรงนี้ราคาดีตรงโน้นดีเหมือนกันยี่สิบเก้าบาทตัวหนึ่งโน่นไง
เสื้อแขนยาว
อืม
เออเป็นเสื้อยีนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับคือจะบอกที่เนี่ยของเนี่ยราคาไม่ได้แพงเลยนะครับ
ไป ใช่แบบราคาดีมาก
ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบบาทนะครับเนี่ยเออเนี่ยดู
อุ้ย ตัวนี้สวยนะ
เนี่ยยี่สิบเก้าบาทนี่เดี๋ยวหาว่าโกหกนะทุกคนยี่สิบเก้าบาทจริงๆนะครับราวในโน่นยี่สิบบาทน้องฟิล
ใส่กับขายาวอ่ะ ติดแขน
อืม
ถ้าไม่ติดแขนหนูเอาละ
เป็นไงแม่เห็นราคาแล้วแม่บอกเออ
ถูก
ใช่ครับ
คือต้องแบบมาที่นี่ต้องแบบใจเย็นๆนิดนึง
อืมค่อยๆดูค่อยๆเลือกไปใช่ป่ะ
ค่อยๆเลือก
ไป
อ่ามาตอนนี้เราก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมีนี่เลยทุกคนร้านขายขนมนะครับ
ค่ะ
แม่เจออะไรก่อน
อะไร แม่ชี้เหมือนแม่อยากได้เมื่อกี้แม่ชี้ให้หนูดูสองรอบแล้วอะไรอะไร
oversize ร้อยแปดสิบอ่ะไปดูแม่ไปดูไปดู
อยากได้
หุยถ้าผ้าดีก็ต้องจัดแล้วนะแม่บอก อันนี้งบรวมกับลูกเหรอ
ใช่
งบลูกเหรอ เอ้ยผ้าเขาก็โอเคนะแม่เนี่ย เออ oversize ร้อยแปดสิบนะครับทุกคนเฮ้ยน่ารัก
ฟิว
เออ งบฟิลว่างั้น
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เอ้ยแต่หนูเห็นเสื้อสีเขียวบนราวนั้นสวยนะ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่แต่งตัวนะเขียวบนราวนั้นน่ะ
เออ
สี่สิบบาท
เอาเลยค่ะ
ฮะ
หนูคงต้องไปฝั่งนู้นละ
อ่ะไปดูไปดู
ราคาเท่าไหร่นะแม่
สี่สิบบาทสามตัวร้อย
ว้าย
เนี่ยทั้งราวเนี้ย
<laughs> พี่ขายถูกมาก
อืม
อุ้ยอันนี้ผ้าผ้าโอเคเลยแม่
ใช่
น่าซื้อไปใส่อยู่นะ
แนวกราฟิก
เนี่ยชินจังเนี่ยจบเลยเนี่ยแม่
ดูลายอยู่
เนี่ยแม่เดือน
เดี๋ยวดูลายอยู่แป๊บนึง
อ่ะเดี๋ยวให้แม่เดือนเลือกก่อนนะครับอ่ะแม่ถือไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูน้องฟิลก่อน เป็นไงครับฟิล
ให้พี่เขาใส่ถุงแล้วค่ะ
อ้าว
เอาเขียวนั่นน่ะ
น้องฟิลตัวไหน
มันสามตัวร้อยนะลูก
เอาตัวเดียวค่ะสี่สิบบาท
อืม แม่สีฟ้านั่นเป็นไง ใส่ขับรถได้ไหม ขอดูหน่อยครับคุณพี่ ขอดูหน่อยครับ อ่ามา
บอกเลยนะ taste แบบนี้ถูกต้องมาก
อ่าฮะ
สรุปเราฟรีได้ตัวนี้ไปนะคะทุกคนสี่สิบบาท
ได้ค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ
นี้ลบสี่สิบบาท เหลือหนึ่งพันเจ็ดสิบบาท
อ่าหนทางยาวไกลนะต้องประหยัดไว้
ใช่
แล้วแม่ได้อะไรมา
โอ้โห
ได้เสื้อแขนยาวกับเสื้อตัวนี้ผ้าฟอก
อ่าฮะ ไม่เกี่ยวกับลูกใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ใช่ไม่เกี่ยว
อยากเกี่ยวไหม
เอ้ยไม่อยาก
อยากเกี่ยวแล้วเขาไม่ยอมจ่ายอ่ะ
<laughs> ละ
ใช่ ไม่เกี่ยว เราไม่อยากเกี่ยวเท่าไหร่
อ่ะงบเขาว่ากันไปทุกคน เดี๋ยวไปเดินด้วนต่อ เดี๋ยวเดินซอยนี้เดี๋ยวฟิล ฟิลเจอเอียมด้วย อยู่ฝั่งโน้น หุยเจอเสื้อบอลอีกแล้ว
ใช่คือน้องฟิวรู้สึกว่าเสื้อบอลเยอะมาก
เสื้อกีฬาเนาะ
ใช่ใช่
สเวตเตอร์ก็มีครับทุกคน
เนี่ย ตัวเท่าไหร่คะดูสิ
นี่นะ ไม่แน่ใจค่ะ สินค้ามือหนึ่งทั้งร้านเขาบอกว่าเซลล์ลดล้างสต็อกร้อยห้าสิบบาท เออ
แล้วมือหนึ่งด้วยนะทุกคน
เนี่ยร้อยห้าสิบบาทนะครับ
กด
เสื้อบอลอยู่ด้านใน เซลล์กางเกงก็มีตัวละสองร้อยอะไรอย่างงี้ อืม เสื้อตัวละร้อยแปดสิบอะไรอย่างงี้ค่ะฟิล
ใช่ร้อยห้าสิบก็มีแล้วคือเป็นมือหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผ้าลื่นผ้าลื่นผ้ากีฬา
โอ้กางเกงเกงหน้าใส่เนี่ยพวกเนี้ย อืม ดีเลย โหฟิลสวยๆเลย
ใช่
เสื้อบอลก็สวย โอ้โห ว้าวอย่างเดียวเลย
อืม
ฟิวลายเสือนู่น
โอ้ยอะไรโอ้กล้ามู
ไหน แม่เจออะไรอีกอะ
ลายเสือ
ไหน นั่นเหรอ
เสือมาทั้งตัวนะ ไม่ได้มีแค่ลายจุดนะ
นี่สวยนะ ฟิลหมวก
ใช่เราเห็นหมวกแล้วแบบชอบมากหมวกอย่างเงี้ย
สองร้อย
มันแบบมันฟูฟ่องอะถูกต้อง
เป็นหมาอ่าเป็นขนใช่ไหมกำมะหยี่เนาะ
ใช่
อืม
นุ่ม
อ่ะไป เดี๋ยวเดินดวนต่อทุกคน
ไปกันต่อ
เดินตรงก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ ไป
ฟิลนี่ accessory ก็มี
ส่องก่อนนะ สอดสองกับสอดสอง
อุ้ยกระเป๋าก็มีครับฟิล
นี่รองเท้าสามร้อยเก้าสิบ
ไหนฮะ
เนี่ย
อันนี้สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบข้างบนโน่นสามร้อยเก้าสิบนะครับ
มีหลายราคา
หลากหลาย นี่ อันนี้ของกินก็มีนะปลาเส้นนะครับ
ปลาเส้นปรุงรส
พ่อจะบอกว่ามันมีความหลากหลายที่เนี่ยของกินของใช้เสื้อผ้าใช่ไหม
ถูกต้อง
เยอะมาก
เล็บปลอมก็มี
นี่เหรอ
ใช่
อ๋อ นี่บอกพี่ฟิล์มทำแบบนี้เลยออกแบรนด์ตัวเอง ก็ดีนะ พูดถึงอะเนาะ
ใช่
<laughs> พี่ฟิล์มก็ชอบทำเล็บไง
ถูกต้องโอ้ยแปดสิบบาท
เออ
เสื้อขาว
สวยดีนะ
ใส่ชิวๆ
ใช่ค่ะ ไปต่อครับทุกคน ที่นี่ของเยอะมากเลยนะ นี่เสื้อกีฬานะครับ เพียบเลย คือราคามันว้าวไงฟิล
กางเกงก็ห้าสิบบาท
ไหนฮะ
เนี่ย
ทั้งราวเลย นี่ห้าสิบบาทแม่ดู กางเกงเยอะแยะมากมายนะพ่อจะบอกว่าพ่อก็เคยมาซื้อไปใส่แล้วตัวนั้นจะคล้ายๆที่พ่อใส่แต่ว่ามันจะเดฟๆหน่อยพ่อชอบมาก
ใช่ เดบเดบ
เออ
ขาเล็กๆนี่ accessory ร้านนี้ถูกต้องมาก เนี่ยจี้อันเนี้ยน่ารักมาก นะคะทุกคนแล้วก็มีวงมีแว่น อุ้ย แว่น อุ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ทุกคน น้องฟิวเห็นตัวนี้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 ถูกต้อง เออไปอยู่บ้านด้วยกันไหม เอาเลย ถามพี่เขาก่อนตัวนี้ตัวอะไรสวยมาก อย่าถามพี่เขาอันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะ ว้ายเราว่าเราได้เสื้อไปหา TikTok แล้วเราจะเอาตัวนี้แปดสิบบาท ป้าเราก็ยังเหลือเก้าร้อยเก้าสิบบาทเอาเลยไปจัด นี่ตัวนี้
ฟิวตัวนี้ไม่เอาเหรอ
คนละร้านค่ะ
อ๋อเหรอ
นี่ทุกคนเอาตัวนี้นะคะแปดสิบบาท เอาเลยเอาตัวนี้ค่ะ ทุกคนเขาเรียกเข้าร้านแล้วแต่คือน้องฟิวอยากได้กางเกงทรงแบบนี้ เนี่ยสีเหลืองอันนี้อะค่ะตัวนี้เท่าไหร่
อ่าแปดสิบ
เอาแปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบ
ใช่ ก็ซื้ออีก
ก็เอาสองตัวนะคะทุกคนเป็นตัวนี้กับตัวสีเขียวเนี่ยค่ะสองตัวค่ะ นี่กับเขียวนี้นะคะทุกคน ไปจ่ายตังค์ก่อน เรียบร้อยค่ะ ค่ะไปค่ะทุกคนเราได้ไปสองตัวนะคะลบไปแล้วก็เหลือเก้าร้อยยี่สิบบาททุกคนหลังจากที่เราเดินไปสักพักนะคะน้องฟิวเจอตัวนี้ polka dot กางเกงขายาว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ไปทุกคนถือเลยแล้วมันเป็นแบบเป็นยางยืด แล้วก็
สั้นก็มีนะ
มีกระโปรงด้วยเป็นกระโปรงเหมือน feel บอลลูนนะคะแล้วก็ มีกางเกงด้วย เนี่ยทุกคนคือแบบอยากได้มากอยากได้โพคาดอท เฮ้อ เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยจัดเลย โอเคน้องฟิวว่าน้องฟิวน่าจะได้สองตัวนี้
อืมจ่ายตังค่ะ
นี่เป็นแบบโชว์หลังนิดๆกับกางเกงนะคะโอเคจะตั้ง สองตัวค่ะ เท่าไหร่คะ
สองร้อยเก้าสิบแปด
สองร้อยเก้าสิบแปด เรียบร้อยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
มาค่ะ
มันตัวเล็กไป
ได้แล้วทุกคน
ใช่ฟิลไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเมื่อกี้เราเหลือเก้าร้อยยี่สิบใช่ไหมลบสองร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะแล้วก็เหลือหกร้อยยี่สิบสองบาทยังได้อยู่ แต่คือเนี้ยตอนแรกน้องฟิวนึกว่ามันเป็นมือสองแต่จริงๆคือมือหนึ่งนะคะทุกคนก็ถือว่าตอนนี้เราใช้งบไปประมาณครึ่งหนึ่งได้แล้ว แล้วคือที่เนี่ยเขาก็มีของกินนะคะทุกคน ของกินเต็มเลยใช่ คือน้องฟิวอยากได้กางเกงแบบกางเกงโลต่ำมาไม่รู้ว่าเรียกอะไรแม่บอกมันคือกางเกงขาม้า เนี่ยอันนี้เป็นแขนยาวนะคะทุกคนแล้วก็ในราวนี้นะคะห้าสิบบาท เนี่ยคือมันมีหลากหลายนะคะทุกคนใครชอบตัวไหนก็มาหลอยเนี่ยอย่างตัวนี้สวยมากห้าสิบบาท
เดี๋ยวแม่รอพ่อ
นี่ไงพ่อมาแล้ว พ่อได้อะไรมา
ได้กางเกงกับเสื้อไว้ขับมอไซค์
นี่พ่อดูหนูได้ลายจุดด้วย ดู
ได้ลายจุดเหรอคะ
ใช่ตอนนี้เราเหลืองบประมาณหกร้อยกว่าบาทค่ะ
เฮ้ยเขาใช้เงินคุ้มอ่ะ
ใช่เหลือหกร้อยยี่สิบสองบาท
ลาว้าวมากเลย
ยังได้อยู่ได้เสื้อมาเยอะมากนะคะเมื่อกี้
อือหือ
เขาจะตามหากางเกงเอวต่ำขาม้า
ใช่โหลดต่ำโหลดต่ำ
เอวต่ำ
โหลดต่ำ
โหลดต่ำขาม้าด้วย
ใช่มันเป็นเทรนด์ เทรนนานแล้วทุกคน
อือหือ
แต่น้องฟิวแบบไม่มีไงก็เลยแบบใส่ไม่ได้
อ่าฮะ ไปเดี๋ยวเดินดูกัน
เสื้อหกสิบบาท เออ
ไหนฮะ
เฮ้ย
อุ้ยที่นี่เครื่องมือช่างก็มีนะฮะน้องฟิลก็อย่างที่บอกนะที่นี่คือหลากหลายมากนะทุกคน เดือน เห็นอะไรไหม ที่พรวนดินก็มี นี่อย่างน่ารักอะครับ
อันนี้เรามีแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ที่นี่มีมีด้วยนะ โอเคมากเลยนะอืม
มีโปสเตอร์ใหญ่
อุ้ยร้องอุ้ยเลยกระเป๋าค่ะฟิล
กระเป๋า ใส่ใส่ของ
ใช่ เยอะแยะมาก
ของหนูมีกางเกงแม่บอก
อ่ะไปไปดูกัน
ไป
ของเยอะนะแม่เนาะ
อืม ตัวนี้ก็น่ารัก
น้องฟิวเจออะไรคะ
เสื้อยีนค่ะ
นี่เหรอคะ
ใช่สวยนะ
อืมงบเท่าไหร่เหลืออยู่หกร้อยกว่าบาท
หกร้อยกว่าบาทน่าจะได้กางเกงตัวเดียวดูทรงอะ
เอ้ยที่นี่ของถูก
ไป
หกร้อยถ้าซื้อดีๆได้เยอะนะ
อุ้ยพ่อเกม
อือหือ อ๋อเกมโอ้นั่นรุ่นพ่อเลยนะลูก
คืออะไรอะทุกคน
อันไหนก่อน
นั่นอะ
ก็นั่นแหละเป็นเกมนั่นแหละ ต่อจอไง
เฮ้ย
จริงๆ อืม เกมวิดีโอ
แบบ อุ้ย
เออ วิดีโอเกม
รองเท้ามือสองพูม่าสปีดแคท
เนี่ยนะ
สี่เก้าสิบค่ะ
นี่
สวยมาก
นี่เหรอฮะ
ใช่สีแดง
อันนี้มือสอง
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
พันสาม
สาม
สวยเลย
แต่สวยใช่แต่ว่าไซส์น่าจะใหญ่
ไม่ใช่ไซส์หนูใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นกางเกงแต่ว่าไม่ใช่กางเกงทรงที่หนูอยากได้ไหมอ่ะไม่ใช่
นี่เหรอฮะ
โอ้หนูได้ยินเสียง
ขาสั้นสามส่วน สองร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบ รีวายค่ะ น้องฟิว
ใช่ฝนตกอะ แต่คือกางเกงตัวนี้หนูคือใส่คุ้มมากเลยนะซื้อที่บรรทัดทอง
อยากได้หนูไปร้านโน้นแหละ
ใช่ต้องไปร้านนู้นที่ตอนแรกน้องฟิวเดินมาแล้วแบบเล็งๆอยู่
เออ อ่ะ อือหือ เฮ้ย โอ้โห เดือน สีครีมยังสวยเลย สองร้อย เห็นปะ
เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้นะคะทุกคนร้านนี้สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
สามตัวร้อย
นี่ ใส่ขับรถนะ
ต้อง
สี่สิบไม่พอ ลดราคาอีกต่างหากนะครับ
ใช่
อุ้ยแต่ชอบ ชอบมากเลยนะ ที่ห้อยไว้อะตัวโน้นอะ สองร้อยบาท
ไหน
เห็นไหมสีครีมอะไอ้ไม่ใช่สีครีมสีน้ำตาลอะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ สวยไหม
บาสเกตบอลอ่ะนะ
ใช่ แล้วฝั่งนี้ก็มีนะ เออ มันสวยไง
เป็นไปได้
นี่ แม่หัวเราะ <laughs> นี่อะไรคะ ตัวร้อยกางเกงฟิล
ก็คือสี
อันนี้แบบ summer ไงฟิลเล่นนงเล่นน้ำอะไรอย่างงี้
ใช่
เป็นไงแม่ ตัวละหนึ่งร้อยบาทเองนะครับ เยอะนะแบบร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โห ทุกคน ของเยอะจริง เยอะอะ เยอะอะ ใช้คำว่าเยอะมากอะครับที่นี่ อันนี้เราเดินริมนอกนะ ตรงกลางเราแทบจะไม่ได้เดินเลยนะ
ใช่เมื่อกี้น้องฟิวเดินโฉบๆแล้วค่ะ
อือหือ
ไป
ไป เดี๋ยวเดินดวนต่อดีกว่านะครับ
ตรงไปเลยค่ะหนูเห็นเสื้อที่แขวนอยู่เสื้อยีนตัวนั้น
ข้างบนน่ะนะ
ใช่เทสมากถูกต้อง
โอ้โห นี่รองเท้าก็มีทุกคน เต็มเลยนะฮะ นี่น้องฟิล โอ้โห สองพันแปด ไซส์สามหก นี่อะไรก่อน ยีนมือสอง
อยู่ใช่ใช่
อืม อ๋อโน่นนะครับน้องฟิลเห็นนั่นเหรอ
สวยนะหกร้อยห้าสิบ
เนี่ยนะ งบมีอยู่เท่าไหร่ก่อน
หกร้อยยี่สิบ
หกร้อยยี่สิบ อันนี้หกร้อยห้าสิบ
ใช่อาจจะหมดหวัง
สวยนะ
สวยมาก
เออ ลอยเด่นเลยอ่ะ <laughs> นี่คุณลุงบอกว่าลองได้นะ
ถูกต้องมากก็เขาแขวนไว้มันก็ต้องลอยสิ
ลองได้
สวยมาก
นี่เห็นไหมลดได้อีก
คุณพี่
เห็นไหมลุงบอกโห
สวยเนาะไม่ใช่ลุงค่ะพี่พี่
อ๋อ พี่เหรอ อ๋อ โทษที ลดได้ใช่ไหมคะ
ใช่โอ้ย
เจออะไรคะ
ผ้า ถ้าเป็นผืนอย่างเงี้ยเอาไปแบบทำนู่นทำนี่ได้ผืนละห้าสิบแล้วผืนใหญ่มาก
อือหือ อืมอันนี้คืออะไรเอ่ย
เป็นผ้านี่แหละค่ะแบบเอาไปใช่ผ้าปูโตเอาไปทำนู่นทำนี่
ฝากปูโต๊ะก่อน
พ่อถามว่ามันคืออะไรเป็นผ้านี่แหละค่ะ
ก็มันก็ผ้า
<laughs> หัวจะปวด
แต่คือลายมันสวยไงห้าสิบบาทเอง
อ่าฮะ
พ่อโพคาดอท
ไหนครับ polka dot นี่ ชั่วโมงนี้อะไรก็ต้อง dot ไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ เขาเลิกฮิตหรือว่าอะไรไม่รู้หนูจะดอทได้ก่อน
ดอทดำดอทขาว
ไป
<laughs>
ตรงนี้หนาวเนี่ย
เอามา โอ้โหฟิล สวย มันมีความหลากหลายมากทุกคนจะบอกว่า มันกว้างมากเลยนะเฮ้ยตัวนี้น่ารัก
สวยสวยสวย
น่ารักไหมแม่
อืมเท่
ผ้าเป็นไงแม่
ดีนะสำหรับหนู
เออไม่ไม่ไม่หนามาก
แต่มันเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นสไตล์ค่ะน้องฟิล
ใช่แต่ยังไม่ใช่ทางน้องฟิวเท่าไหร่อยากได้อันนั้นน่ะขาวมาก สองร้อยเก้าสิบทุกคน ราคาดี ไป คือหนูบอกเลยนะเสื้อผ้าที่หนูซื้อไปอ่ะขาดแค่กางเกงเพราะหนูว่าได้กางเกง
อือหือ
polka dot แล้วเหลือแค่กางเกงตัวนั้นแหละ
เฮ้ยเจอตัวนี้ สามแปด
พ่อเอวเท่าไหร่
ดูแม่ทำหน้า <laughs> พ่ออายุยี่สิบ
พ่อเอวเท่าไหร่
เมื่อกี้หายไปพักหนึ่งอ่ะ
สี่ฮะ
หายไปพักใหญ่ๆอ่ะ
หมดหมดไปเท่าไหร่ว่างั้น
เออ ไหนดูสิ การโอนล่าสุดอ่ะ
<laughs> มาขอดูการโอนล่าสุดของพ่อเนี่ยไม่ได้นะ อันนี้มันทางวัยรุ่นเหรอ
ใช่คือเหมือนที่มีพี่คนนึงเขาใส่มาไงใส่แล้วก็ปลดกระดุมแล้วก็ใส่กางเกงอันนั้นนะคะมา
อ่าฮะ
อย่างนั้นน่าสวยเลย
ภารกิจตามกางเกงขาม้าก็งงเลยเทรนไหนก่อน
จริงๆอ่ะเขาใส่กันมานานแล้วแต่หนูว่าไม่มีให้ใส่
เออ อือฮึเฮ้ยร้านนี้ก็สวยนะ เห็นไหม
เสื้อยีนสวยนะ
ใช่ค่ะนี่เป็นยีนค่ะคือจะบอกที่เนี่ยเสื้อผ้าราคาถูกจริงดูอย่างราวโน้นในเจ็ดสิบบาท
ใช่ หนูเจอยี่สิบค่ะ
ถูกกว่าอีก
ใช่
อ่ะไปเดี๋ยวเดินดูนะครับไปไหน
ฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้นยังไม่ได้เดินเลยถ้าฝั่งนู้นอะไรไม่มีอะไรน้องฟิวก็จะกลับไปที่เดิมอีกลูปฝั่งนึง
ทางโน้น
ที่มีกางเกงกางเกงค่ะ
ไปดูอะไรคะ
ตอนแรกดูไว้แต่แบบเอ้ยเราถนอมตังอยู่ เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดู อันนี้พวกของใช้ก็มีนะคะทุกคนแล้วก็นี้เสื้อเชิ้ต
อ่า
ยู เอส เอ หนึ่งร้อยบาท
จริง
นี่
ไหนมาดู
เกรด A
โอ้นี่เลย
ดูป้ายดูป้าย
อ่ะถ้าฟิลจะเลือกให้แม่ใส่สักตัวต้องเป็นสีอะไร <laughs> ทำไมแม่เป็นคนหวาน
สดใส
สดใส
ไปค่ะแล้วเราก็วนกลับมาทางนี้อีกแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกางเกงกันนะคะเพราะเป้าหมายหลักของเราคือกางเกงแล้วก็ถ้าได้กางเกงแล้วเงินเหลือก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันต่อ
น้องฟิลเจออะไรคะ
นี่ค่ะมาร้านนี้แหละที่เรามาดู
แม่เอาดีๆ
หาก่อน
อันนี้เป็นยีนนะขาม้านะ
ใช่
เอวต่ำเอวสูงมีนะครับ
ก็คงต้องเอาตัวนี้ไหมแต่หนูว่าไม่ชอบตัวนี้ต้องหาตัวอื่น
อือหือ
ตรงนี้มันรู้สึกแปลก
อันนี้เอวสามเอ็ดนะลูก
ๆไม่ชอบลายอ่ะ
อ๋อ
คือน้องฟิวอ่ะต้องดูลายอีกนะคะทุกคนเราต้องหาเอวตัวเองอีก คือน้องฟิวจะใส่เอวต่ำก็คือต้อง
เอวเท่าไหร่ฮะ
เอ้ย
<laughs>
อ่ะ
นี่แม่บอกตัวนี้
เนี่ย
อยากได้สีเข้มสีเข้มถูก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  อุ๊ยปิดก่อนเดี๋ยวเขารู้เอวเท่าไหร่ นี่เราก็จะโหลดต่ำอย่างนี้
ขาม้าเหรอครับ
ใช่
ได้ไหมแม่ตัวที่แม่จับสวยอยู่นะเอวเท่าไหร่
ใหญ่ไป แต่ตัวนี้มันไม่สวยหรอ
มันไม่ต่
อ๋อ
ใส่ได้ปะ
ำมันเอวแน่ใจเหรอ
ไม่รู้ไม่มั่นใจเหมือนกันทุกคนแม่ say no นะคะทุกคน คือแบบเนี้ยมันต้องมาเลือกเองจริงๆนะทุกคนถ้าสั่งเอามันก็จะแบบเออมันไม่ได้เห็นของจริงมันก็กะกะเอาไม่ได้
สรุปเลือกไปเลือกมาคือกลับมาที่ตัวนี้ใช่ไหมครับน้องฟิล
ใช่ก็จบที่ตัวนี้ที่น้องฟิวดูตั้งแต่แรกเป็นสีออกส้มๆนี่เป็นนี้ขาจะบานๆถูกต้อง เอ๊ะไปค่ะทุกคนจ่ายตังค์กันเดี๋ยวน้องฟิวไปหาพี่เขาสี่ห้าเก้า
ตัวนี้เท่าไหร่นะ อ่ะโอเค
ยังเหลืออยู่ เมื่อกี้นะคะน้องฟิวเนี่ยก็ได้กางเกงมาแล้วนะคะจริงๆมันสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ว่าพี่เขาลดให้เหลือสี่ถ้วน น่ารักมากก็เลยเหลืองบสองร้อยยี่สิบสองบาทนะคะทุกคน ยังได้อยู่วันนี้คุ้มคุ้มคุ้ม
อยากได้อะไรเพิ่มคะ
น่าจะเป็นพวกอ cเซสซอรี่ไม่ก็ถ้าได้ถุงเท้าก็เอาได้เสื้อก็เอา
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
พ่อเท้าลายเสือ
เออไม่อะไรกับลายเสือเนี่ย
ก็เห็นหนูชอบไง เราก็แนะนำ
<laughs> โอเค
สามสิบบาทสี่คู่ร้อยครับ
ไง สี่คูณร้อย อ๋ออันนี้รวมได้หมดเลยไหมคะ
โอ้โหน้องฟิลขายถูกมาก
ขอจุดเลยละกันอันหนึ่ง
สี่คู่ร้อยใช่ไหม
ใช่จุดหนึ่งสอง หนึ่ง สอง สาม สี่
อ่ะได้มาแล้วสี่คู่ร้อยนะครับ
ใช่ก็จะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทค่ะนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นของที่ได้ทั้งหมดนะคะจากตลาดนัดติดแอร์นะคะที่พันทิพย์งามวงวานชั้นแปดนะคะ
ค่ะ ถือว่าได้เยอะนะ
ได้เยอะมากทุกคนอ่ะก็จะมีเสื้อร้านนี้นะคะที่น้องฟิวไปซื้อมาตัวละแปดสิบบาท
อ่า
สองตัวร้อยห้าสิบแล้วก็มีเป็น polka dot นะคะมีเป็นเสื้อกับกางเกงอย่างนี้ แล้วก็มีเป็นเสื้อสีเขียวนะคะแล้วก็มีเป็นเสื้อลิเวอร์พูลนะคะนี่สองอัน เราก็มีเป็นถุงเท้านะคะทุกคนสี่คู่ร้อยแล้วก็มีเป็นกางเกงนะคะ
อืม
สี่ร้อยบาทก็ถือว่าได้เยอะนะคะทุกคนในงบพันห้าของเราแล้วก็คือเหลือด้วยถ้าใครอยากมานะคะก็มาได้นะคะทุกคนที่พันทิพย์งามวงวานประมาณนี้เลยแล้วก็ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย